ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนสุหม่องสุบอนครับ วันนี้ก็พามาเบิงเอางัวมาเสือเอางัวมาเลือกเอางัวคือเก่านะพี่น้องเนาะครับคันแม่นพี่น้องเห็นแล้วอยากได้เด้อครับเด้อเบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นไว้ให้ ครับมื้อนี้พามาเบิงเอางัวหมอลำสงัดครับบ้านกกอกตำบลบัวมาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้เบิ่งกันในคอกในแคครับเนื่องจากว่าฝนตกมันออกบ่ได้เนาะครับเนาะ อ่ามันจื้นพี่น้องบ่มีหม่องผูกหม่องลามครับราคาสิดีสิงามส่ำใดครับหมอลำสงัดหามาให้ แต่ละคลิปแต่ละนัดเนี่ยบ่ผิดหวังครับเรื่องราคาเรื่องโต ประเภทความใหญ่ความสูงเนื้อหนังมังสาบ่ต้องห่วงนะครับเนาะ ครับไปพบไปพ่อไปเบิ่งราคาพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับหมอลำครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณอนันต์แล้วก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ของคุณอนันต์แล้วก็ อ่าของหมอลำนะครับพบพ้อกันคือเก่า อี พี นี้นะครับ เนื่องจาก ข้างนอกมันจื้นฝนรินซ้ำๆครับมัน
อืมครับ จืดจืด
มันพอกระเทินครับก็เลยจำเป็นต้อง อ่าถ่ายอยู่ในคอกก็คือสิบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องครับ
ครับครับ
ครับ
สีแสงกับสีพ่อโอเคอยู่เนาะ
แม่นครับคันจั่งใดคันนั่นก็พี่น้องก็โทรมาเพิ่มเติม
อืม ครับ
ได้ ครับ
มือนี่เห็นกันหลายตัวมีแม่ม่านแม่ทองจักตัวครับ
อ่าแม่ท้องรับประกันท้องสองตัวกับโคมแม่ลูกกับสาวน้อยครับ
มี อ่ะครับ
ครับ
พาอะไรเบิงเบอร์หนึ่งครับเอาจากตัวใดก่อนครับเบอร์หนึ่ง
ครับ เป็นเป็นแม่แยกลูกครับ
ครับเบอร์หนึ่งครับเป็นแม่แยกลูกสูงหลายไปเลยครับแม่นี่
สูงร้อยห้าสิบบวกครับ
สูงร้อยห้าสิบบวกโอ้ครับสีแดงจึงคืนนะครับเด้อเนี่ยสีแดงแดงครับเนี่ย ที่กระทบมาจากน้อยอยู่เด้เนาะ
ครับ
เพราะโครงสร้างเพิ่นใหญ่แต่ว่าหูบ่ได้ยาวปานใดเด้พี่น้อง
บ่ครับ
แม่นี่ลำโตยาวครับหนังหนา ขาดีน้ำใต้น้ำลางย่อนๆครับยาวอาดลาดพี่น้องเบิ่งนมก็เลี้ยวๆบันทายลำๆครับพี่น้อง แม่นี่เป็นงัวแม่แยกลูกมาลูกใดล่ะครับตัวต่อไปนี่
อ่าลูกสองตัวมาครับ
อืมพาลูกมาหนึ่งตัว
แม่นครับ
พี่น้องครับแม่นได้ไปไปทับเอากับได้ตัวที่สองนะครับเด้อ
ครับ
บัดนี้ราคาเปิดเวลาเป็นไงครับ
ราคาเปิดไว้อยู่สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันครับพี่น้องครับ
ผสมไว้แล้วครับนี่
โอ้ผสมไว้แล้วติ
แม่นครับ
มาเบิ่งบั้นท้าย โอ้โค่นหางไหมพี่น้องเบิ่ง โค่นหางใหญ่เครื่องอมลำหางตรง ฝ้อยหางจุดินมับนี่พี่น้องหันผู้ใดมักงัวหางงามๆเด้อครับเด้อนี่หางใหญ่ๆกกหางใหญ่ๆงามๆบั้นท้ายลำๆสีแดงๆจังซี่ครับนี่ ทับอีหยังไว้ครับ
ทับหกแปดไว้ครับ
ทับ เค เอฟ หกแปดไว้ได้จักมือแล้วเนาะครับ
หกแปดครับ ได้ผ่านรอบแล้วครับ
โอ้ผ่านเพิ่งสิผ่านรอบ
แม่นครับ
บ่ท่านหัวว่าติดบ่ติด
บ่ครับบ่ได้รับประกันแต่ว่าติดบ่ติดพี่น้องไปลุ้นเอาแต่ว่าราคาก็ ปล่อยไปพี่น้องไปราคาท้องว่างคือเก่าครับ
อืม ประเภทนาเนาะ
ครับหน้าสวยหน้างามครับ
นาสวยนานุ่นตุนสวยดีครับ
ครับ
อืม บางมุมบางช็อตอ่าบางมุมก็สิ แสงสีเข้ามาหลายเด้อครับเด้อมุมนี้แสงบ่ได้เข้าชัดเจนดีมุมนี้เนาะด้านนี้นะครับเนาะอืมนี่ครับนี่ โอ้สวยครับ สี่หมื่นไทยก็ครับ
สี่หมื่นห้าครับ
อ่ะสี่หมื่นหาครับพี่น้องอยากได้ต่อรองมา บัดนี้การรับประกันเฮา
การรับประกันอยู่นี่รับประกันระบบสากลรับประกันยาวถึงเดือนหนึ่ง แล้วก็มีข้อหนึ่งที่อ่าบ่อยู่ในการรับประกันคือระบบภายในระบบมดลูกครับ
อืม
แต่ว่าระบบมดลูกถ้าเย็บมานี่เราก็ต้องเบิ่งก่อนครับ อันนี้ก็รับประกันให้อยู่
บ่นำเข้า อืม
แต่ว่าภายในนี่เอาพี่น้องเอาไปนี่เราก็บ่รู้คือกันว่ามัน มันสิไปออกยามใด <laughs> ครับ
อืม
ออกหรือบ่ออกนั่นเราก็บ่สามารถที่สิหยั่งรู้ได้ล่วงหน้าได้เนาะ
ครับ
ครับ
และระยะรับประกันก็หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนครับ
การส่งนะครับ
การส่งฟรีอยู่นี่ก็ส่ง ร้อยยี่สิบโลแล้วก็ หรือเราสิมีข้อตกลงร่วมกันว่า อ่าพร้อมส่งจั่งซี้ไหมครับ
อืม
หรือสิเอาเงื่อนไขส่งร้อยยี่สิบโล นอกเหนือจากร้อยยี่สิบพี่น้องสิช่วยค่ารถก็บ่เป็นหยังอันนี้อยู่กับการการเว้าการจากันระหว่างพี่น้อง
ครับ
กับผู้ขายนะครับ
ครับผมเอาพี่น้องโทรมาต่อรองกันเด้อครับเด้อ
ครับ
เงื่อนไขต่างๆโทรกันได้เนาะบอกกันได้
ครับ
ครับมาเบิ่งตัวที่สองเบิ่งกันยาวๆไปเลยนะพี่น้องเนาะ
ครับ
เบิ่งกันที่สองตัวบักใหญ่คือกัน แม่นี่นมซวงลวงเห็นนมเหลืองนมงามครับแม่นี่นมงามนมสวยเรียวๆบ่ใหญ่บ่ปูดครับสูงหลายไปเลยครับแม่นี่
สูงร้อยห้าสิบคือกันครับ
แม่นี่ก็สูงร้อยห้าสิบโอ้ลำโตยาวอาดลาดครับพี่น้องบั้นท้ายลำลามโค่นหางพี่น้องอู้แม่นี่แม่
ครับ
โค่นหางอวบพอดีพอดีครับเป๋เอเลดค่อยหางนี่ จูดินมับ อ่ะนี่อีกแม่หนึ่งด้วยครับฝ้อยหางงามนุ่มดี คอขาดี โตสีแดงแดงแดงพอดีเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
อืมบัดนี้ตัวนี้เป็นงัวพานลูกหรืองัว ท้องครับ
อ่า งัวพาลูกมาตัวหนึ่ง ตอนนี้กำลังท้องท้องสองครับ
โอ
ท้อ้งจะได้หกเดือนกว่าแล้วครับ
ตัวนี้เป็นงัว ท้องสองในท้องเนาะ
ท้องสองในท้องท้องหกเดือนครับ
รับประกันท้องหกเดือน
รับประกันท้องครับ
นี่ครับเอาบัดนี้มาพอรับประกันทองกันเด้อครับเด้อบัดนี้ บันท้ายสวยเลยครับอันนี้ลำโตยาวอาดลาดครับรับประกันทองหกเดือนทองกับพ่อได้ครับ
ท้องกับพอเชเอฟหกแปดครับ
เค เอฟ หกแปดใบเบอร์มีบ่ครับ
ครับ ใบเบอร์ใบหลอดมีครบครับ เอกสารครบครับแล้วก็
ครบหมดทุกแนว
ถ้าพี่น้องมักโทรมาปิดก่อนที่สิส่งพี่น้องเราก็สิตรวจอีกเทื่อหนึ่งครับ ตรวจยืนยัน
เพื่อ เพื่อความมั่นใจ
เพื่อความมั่นใจครับ
ตัวสักก้อนค่อยไป
เรายอมเสีย
อ้าวพี่น้องครับในราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
<laughs> ในราคาสี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพันครับ
ครับ
ทองรับประกันหกเดือนกับ เค เอฟ หกแปดใบเบอร์หลอดมี
ครับ
ก่อนพี่น้องพี่น้องเสียง้อไปนี่สิตรวจสักก่อนครับ
ครับ
แล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็ส่งให้พี่น้องเบิ่งเลย
ครับ ครับ
พี่น้อง อ่าสมมติจองตัวนี้เนาะ
ครับ
ขอ ไล่วิดีโอไว้เลยครับ ก็สิตรวจให้เบิ่งสักวันค่อยไปส่ง
ครับ
อืมนี่ครับ โอ้ขอท่าบัดนี้เนาะ เรื่องค่าตรวจค่าหยังเฮาบ่ไร
บ่ได้ไล่ครับ เรา อ่า ยอมออกค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้อง
ไล่เพิ่นไปทางพุ่นเบิ่งนะครับเบิ่งเหลี่ยมๆจักบาทเนี่ย
เพื่อความมั่นใจครับ
เออ โอ้ดีดีครับนี่คือเป็นการเป็นการสร้างความมั่นใจ สร้างความเชื่อถือให้พี่น้องนะครับเด้อ นี่พี่น้องเชื่อถือได้มั่นใจได้ นี่คือทองรับประกันจริงๆตรงว่ากะสวยครับ
ครับ
การยืนเฟรมสวยเนาะ
ครับ
ทองโพนๆประเภทน้ำล่างครับงามหลายครับพุ่นน่ะ ยาวอาลาดครับหอดนมกัก นี่ครับข้อเล็บขาดีหมด ขนาดกระตรงเป็นงัวลูกสองในท้องเนาะ
ครับ
พี่น้องได้ไปนี่ก็ไปล่อกินน้องแล้วกับเลื่อนรุ่นว่าเพิ่นจะให้เพศแม่หรือเพศผู้ แค่นั้นครับนี่คือเบอร์ที่สองครับ ครับต่อมาเบอร์ที่สาม เอาเพิ่นนี่หัวโลนเนี่ยบาดหัวโลนหัวหลุน
ครับ
แต่ว่าสิเบิ่งทรงสิตกน้ำเลี้ยงหน่อยนึงอยู่เด้เนาะ
งัวขาดน้ำเลี้ยงครับ
อืมตกน้ำเลี้ยงขาดน้ำเลี้ยงนิดเดียว
ครับ
ขั้นแม่นพี่น้องผู้ปฏิบัติพัดวีงัวเลี้ยงงัวดีๆหางานงัวเก่งๆครับ เอาไปทิ่มไว้จักสามเดือนแม่นี่ครับอะหยะเลยครับ ย่นย่นเลยครับนี่ ราคานี่มาเลยครับแม่นี่เป็นงัวสาวบ่ครับ
เป็นงัวสาวพร้อมผสมครับ
โอ้เป็นงัวสาวน้อยๆเนาะ
ครับ
ก็สิบางปี โอ้คันแม่นเพิ่นเต็มบ่เป็นทรงนี้เด้พี่น้อง
เป็น เป็นงัวเอฟ
งัวงัวทรงนี้มันทรงขี้ลายเด้ครับเบิ่งจากเนื้อหนังเป็นงัวหนังหนา
ครับ ครับ
เป็นงัวลำตัวงามเติบเบิ่งโคนหางเพิ่นติล่ะพุ่นอ่ะ
ครับ
โคนหางใหญ่อวบเลยครับฝ้อยหางพูนอ่ะครับ เล็บคอดี น้ำล่างย้อนโอนตน หัวโล้นแบบนี้ครับเดี๋ยวโอ้งามงามงามครับนี่เห็นผู้ใดไป เอาไปขุนต่อได้ครับเด้อนี่ สูงหลายปานใดครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าครับ
สูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าครับเหมาะผู้ที่ไปหากำไรต่อครับราคาเปิดไปหลายปานใดครับ
ครับ เปิดไว้อยู่สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพัน
ครับ
นี่ครับสีแดงจึงครึ่งนี่แหละ สามหมื่นห้าพันหัวโลนธรรมชาติบ่อยตรงบ่อยแต่งเนาะ
ครับ
คอแขนขาดีเครื่อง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 ดำอยู่ครับพี่น้อง
ดีครับ
เครื่องดำเอามาริมนี่สิบ่ชัดปานใดครับเพราะว่า
ครับ
แสงมันทางพุ่นมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ แสงทางพุ่นมันหลายเฮ็ดให้ภาพมั่วนี่ครับเอากับพ่อเบิ่งได้ครับนี่ นี่นะครับพี่น้องคอแข้งขาเล็บโอ้หางงามเลยครับตัวนี้ ตกน้ำเลี้ยงครับ ผู้ใด <coughs> เอาไปหากำไรเด้อครับเด้อไปเลี้ยงอีกจัก สองเดือนเนาะ ตึงๆอะหยะขึ้นมาแดงซ้ำๆโอ้โห ราคาครับไขมันทับติดปุ๊บเพียงราคาหลายไปอีกเนาะ แม่นี่ครับหัวโลนธรรมชาตินี่เบอร์ที่สามครับ ครับมาเบิงเบอร์ที่สี่ติดกันว่านี่กะหัวโล้นเด้นี่ อืมอันนี้ก็ล้วนธรรมชาติบ่เนาะครับเนี่ย
อ่าโล้นโล้นเฮ็ดเอาอยู่ครับ
โอ้ตัวนี้ล้วนแต่งโอ้ตัวนี้หนางามครับ
แม่นครับ ครับ
เบิ่งเบิ่งหน้า หัว โล้น สุดสวดนุ่นๆตุ้นๆครับพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะหน้าเพิ่นโอ้ลำโตยาวอาลาดครับนอกตั้งโจโก้แล้วตัวนี้ คอแข้งขาครับนี่ นี่ เล็บดีอู้มาเบิ่งฝ้อยหางครับ อ้วนรั่วเลย ลำหางตรงเครื่องดำล่ามครับแม่นี่ดำล่ามปื้อๆเลย สูงหลายเป็นไดครับแม่นี่
สูงร้อยห้าสิบครับคุณนั่นครับ
แม่นี่สูงอยู่ร้อยห้าสิบปาดท้ายนี่วัดได้ร้อยห้าสิบด้วยครับเด้อ ร้อยห้าสิบก็ถุงสูงคักด้วยเนาะ
แม่นครับ
แม่นี่กับน้ำเลี้ยงพ่อนี่เก่งปานใด
มันเป็นงัวขาดน้ำเลี้ยงครับ
เอ่อต้นน้ำเลี้ยงคือกัน นี่พี่น้องสิหาไปเลี้ยงหากำไรครับนี่จังสี่ครับกำไรมาไว้ครับ ตึงๆขึ้นมากำไรมาโหลดครับแม่จังสี่เปิดราคาไปหลายเลยครับ
เปิดราคาไว้อยู่สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันเป็นงัวทองว่างเนาะ
ครับ ครับ
นี่เลยครับเด้องัวสาวน่าจะพร้อมผสมแมันบ่
พร้อมผสมครับ
สี่หมื่นห้าพันเอาเบิ่งมุมนี้น้ำครับพี่น้องเนาะก็สิบ่ชัดปานใดมุมนี้เนาะพอแสงทางพุ่นมันเข้ามาหลาย
ครับ
นี่ครับ สี่หมื่นห้าพันโอ้เป็นตาจับเป็นตาบายครับราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ต่อรองได้สิโตเบิ่งนมน้อยๆติ๊ปิอยู่ดอกครับน้อยๆหัวเท่านิ้วก้อยนี่ล่ะนี่ น้อยๆเลี้ยวๆสีหัวบ่มีติ่งเนาะ นี่ครับบรรทายถือว่าได้สวยละครับแม่นี่นี่ลำตัวยาวเด้อครับเด้อ ลำตัวยาวโครงสร้างดี สีแดงแบบนี้หัวโล้นบางซี่ครับราคาไปโล้นแล้วครับนี่ ครับมาเบิ่งเบอร์หาครับเป็นแพ็คคู่ แพ็คคู่สีนวลกับสีแดง นี่ครับแม่แม่ทั้งสองตัวบ่ครับ
แม่ทั้งสองตัวครับ
เอาละพี่น้องเป็นงัวสาวน้อยอายุพันถึงปี จังแม่ขาวนี่จักเดือนหรอครับนี่
งัวเข้าสิบเดือนครับ
แม่ขาวนี่ก็อายุประมาณสิบเดือน
ครับ
สูงก็จะอยู่บางร้อยยี่สิบกว่าเนาะ
ร้อยยี่สิบได้อยู่ครับ
อืมบัดนี้ตัวแดงหนาเนี่ยบัดนี้
ครับ
ตัวแดงอายุเท่าไหร่ครับ
ตัวแดงก็ประมาณ สิบสามเดือนกว่าๆนี่ครับ
ปี
แม่นครับ
ตัวแดงชนปีแล้ว
ส้นปีแล้วครับ
อันนี้พันถึง
อันนี้บ่ทันถึงครับ
อืม ตัวแดงนี่งามครับบัดนี้ตัวแดงขอบตาดำขอบหูดำหนาขาดำครับ เป็นงัวเนื้อหลายๆหนังเนื้อแน่นๆตัวนี้กับเป็นงัวหนังหนาเด้ครับเด้อตัวขาวที่เป็นงัวหนังหนาอันนี้ครับนี่ อายุอานามความสูงกับประมาณร้อยยี่สิบกว่าทั้งสองตัวเนาะ
แม่นครับ
ตัวหนึ่งชนปีตัวหนึ่งยังพันถึงปีนี่ตัวนี้พันถึงปีนะครับเด้อ ครับหางัวไปขุนไปเลี้ยงไว้ครับ งัวน้อยซ้ำนี่ครับ กินหญ้าเก่ง ใหญ่ไว้ การจะเริ่มการเจริญพันธุ์เพิ่น เติบโตไว้ครับ
ครับ
ตึงๆขึ้นมาครับครบนี่ สวยๆนี่ครับนี่หรือผู้ที่ไปเป็นแม่พันธุ์ก็ได้เนาะ
ครับ
แม่แดงนี่คุย หลังดำเลยครับแม่แดงนี่ บัดนี้ราคาครับ
ราคาเปิดไว้อยู่สามหมื่นห้าเฉพาะคู่นี้ครับ
สะ สามหมื่นห้าพันเด้อครับคุณเนี่ย
แม่นครับ ก็ต่อรองได้คือเก่า
เบอร์เบอร์ที่หาเนาะ
แม่นครับ
สามหมื่นห้าพันบ่แม่นหมองเอาครับหมองให้ต่อ
ครับ ครับ
พี่น้องเบิ่งอยู่อยากได้ก็จะค่อยต่อมาครับต่อมาคันใดแล้วก็ คันมักถึกตาถึกใจก็ ส่งให้เลยเด้อครับเด้อ
เอาไปเลี้ยงบ่มีขาดทุนครับ
เอ่อรายละเอียดจะ
ครับ
ซ้ำคือบอกมาแหละครับสุดตนสุดโต
แม่นครับ แต่ว่าตัวตัวนี้มันดูกมันสิบ่ดีปานใดครับ
ดูมึงนะครับ
ดูกมันโก่ง <laughs> ครับ
อ๋อตัวนี้มีตำหนิ ด้านซ้ายครับดูโกง
แม่น ครับ ดูกโก่ง
คือคือดูสวงซี่สุดท้าย
แม่นครับ ซี่สุดท้ายมันโก่งขึ้น
มันโกงขึ้น ก็
ครับ
ครับว่าสังเกตคักๆก็บ่เห็น
ก็บ่เห็น
ก็บ่น่าเกลียดหรอกครับ
ครับ บ่ครับ
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้ส่งผลกับระบบสืบพันธุ์
เออ มันก็มีตำหนิหมองนี้นะครับตัวนี้หมองดูโกงนี่เออเอา
แม่นครับ คันนั้นก็บ่ได้นำเพิ่น
บ่แม่นไอ้
ราคานี้
หมู่จังซี่ที่ให้ลูกงามอ่ะ
ให้ลูกงามครับ
เพิ่นมีตำหนิอ่ะ
แม่นซุมมีตำหนิส่วนมากมัน
เพิ่นมีหม่องติอ่ะผมก็เห็นอยู่เด้ดู
แม่นครับมันให้ลูกงามเดะ
ดูโกงขาทกอ่ะ
ครับ ครับ
ให้ลูกนี่จนเขาขอ ซื้อแม่เนาะให้ลูกงาม
ครับ
อ่ะนี่ครับแพ็คคูครับคมนี่ละ หนังหนาดีสุดโตอยู่ดอกเนาะ
ครับ
หนังหนาดีสุดโต อันนี้เบอร์หาเด้อพี่น้องเด้อเบอร์หานี่แม่แดงนี่ใหญ่หนาดีเนาะ
ครับ
เนื้อลาย บัดนี้มาเบอร์หกเอาคมนี่ได้ป่ะครับ
เป็นแม่ลูกครับ
ครับเบอร์หกเบิ่งกันต่อมานี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่มุมนี้รถ เบอร์หกเป็นแม่ลูกลูกแม่
ครับ
แม่นี่ลูกได้เพิ่นละครับนี่
อ่า งัวลูกสองยืนครับ
ลูกสองยืนค่าอยู่
เห็นจ่อย
แข้งขาเล็บเดี๋ยวบ่เห็นเพราะ <laughs> จม
ครับ มัน มันจ่อยญ้อนมันขาดน้ำเลี้ยง งัวเขาเจ้าหลายตัวเดะครับ
ความ ความสูงหลายไหมครับแม่นี่
สูงร้อยห้าสิบห้าครับ
สูงร้อยห้าสิบห้า
ครับ
เอาครับ ขันบตีว่าจอย นี่ครับ
แต่ว่าลูกเลางาม
หมู
ครับ
หมูจอยนี่แหละครับหมูในกำไรไว้มาเบิ่งลูก
ครับ
เอาปะโทษลูกไหม
ลูกงามตั่ว
ลูกไม่ธรรมดาได้อพี่น้องเด้อบัดนี้หลังแตกผลตัวเนี่ย
ครับลูกหลอดครับ
โอ้ลูกหลังเป็นร่องแดงซ้ำๆซ้ำเด้อลูกเนาะ
ลูกล็อกกี้
หน้าสวยลูกของเจ้าล็อกกี้ติ
ครับ แม่นครับ
มีใบบ่ครับนี่
มีใบครับ
อ้าวตัวนี้เด้อครับแม่ลูกลูกแม่ลูกของล็อกกี้
ครับ
มันถ่ายสวยลำตัวสวย เอาก็ถือว่า
มันรู้ครับ
เอาถือว่าบ่ว่าหายตัวนี้ไหม
บ่ บ่ครับ
โอ้ยไขมันลังตัวบายลูกเพิ่นคือได้ติเนี่ย
ครับ
แกงหัวบุรุษไทยเด้อืมงามงามพี่น้องตัวนี้ไหม ผู้ใดมักสายพันธุ์ดีๆเด้อครับเด้อในลูกของเจ้าล็อกกี้ นี่ครับนี่ไม่ลำตัวเงาอัดลาดครับบรรไทย มันอยู่ในคอกกับเบิ่งได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ครับ เทิงของ คอกมันจื้นมันต่ำเดะ
อืม
เอาออกมานอกนี่สูง
เบิ่งข้อ ไม่ข้อย่นแต่ มองมักหลายกับมองมันคุ้นนะแม่ก็คุ้นนะนะ ท่านว่าตีว่าแม่จ้อยน้อยแล้วเบิ่งครับโอ้ยเพิ่นมันกินม่อนเพชรกระบูนบ่วันนี้แม่ฮะ
ครับ บ่ มันงัวเขาเจ้ายี่สิบกว่า งัวยี่สิบกว่าโคมบ่แม่นโตเดะ
ยี่สิบกว่าคม
แม่นครับ
ป๊าดก็ให้ยามบ่ทันแล้วเนาะ
คอก คอกคักกว่าอยู่นี่ครับ
คอกรวมกว่านี้อีก
แม่นครับ
นี่ ประเภทเลี้ยงจ้อยครับงัวผมอยู่หน้าจ้อยกว่านี้ ผู้ใดอยากได้ไปเบิ่งเอาเด้อครับสองคมนั่น ล่มพัดกับสิล่ม จอยแบบเดียวกันเลย นี่นมแต่ว่านมดีเนาะแม่นี่เนาะ
นมดีครับ
นมดีแข้งขาดีดูกดีโค้งสร้างเขาทาครับ นี่ครับนี่ โอ้เอาครับพี่น้องผู้เลี้ยงงัวดีๆครับแม่นี่อาศัยว่าลูกเก่งลูกงามเนาะ
ครับ ครับ
ลูกสุดยอดครับราคาได้ก็ครับ
อ่า ราคาอยู่สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพันนี่แม่
แม่นครับ
เอาแต่ลูกก็คุ้มหมดวะ
ครับ
สี่หมื่นเก้าพันเนี่ย จังน้อยก็ฮอดได้ลูกเนาะ
ครับ
มันก็ได้สองหมื่นกว่าแล้ววะลูกเนาะ
โอ๊ยได้แล้ว เขาเจ้าขอแยกอยู่ แต่ว่าผมบ่แยก คันแยกมันสิ
แยกไปแม่ก็เดี๋ยวอยู่หาหกพันนี่สันตัว
มันสิตกน้ำ ครับ
<laughs> อันแยกเนาะ
ครับ
อ่ะครับเอาไปทั้งแม่ทั้งลูกเลยให้เพิ่นอยู่น้ำกัน
ครับ
ราคานี่ครับนี่เบอร์ต่อมาครับเบอร์ที่ เจ็ดเนาะ
เบอร์ที่เจ็ดครับ
อ่าเบอร์ที่เจ็ดนี่แม่ลูกลูกลูกแม่ แม่ก็โล้นลูกก็หัวโล้นได้บ่นี่พี่น้อง
แม่นครับ
อันแม่นี่ก็ให้ลูกงามเติบได้นี่ ด้านสู่แม่นั่นบ่ได้ครับ โตแม่นั่นเพิ่นโค้งสร้างไงเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นโค้งสร้างไงเพิ่นจอยซื้อแม่นั่นโอ้ลูกงามอีหลีครับนี่มาเบิ่งเบอร์ที่เจ็ดเบอร์เจ็ดนี่ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับนี่
เป็นลูกแรกเลยครับ
เป็นง้อลูกแรกถือว่าได้สดโอ้ข้ออยู่ๆตัวนี้แม่
ครับ
พุ่นนะครับโอ้
ลูกได้สามเดือน
แม่โบดครับนี่ล่ะพี่น้องเท่าโบดครับแม่เพิ่นน่ะ แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
สูงได้อยู่ร้อยห้าสิบครับ
แม่สูงอยู่ร้อยห้าสิบแข้งขาเปิ้นขาใหญ่เด้อครับเด้อนี่ นี่ครับเครื่องดำปื้อๆครับโค่นหางกะพอดี ลำหางกะตรงดี
ครับ
ลูกให้ลูกสีแดงจึงคืงเจ้าของสีขาวนวลงัวโบดนะครับเนาะ แม่นี่เปิดราคาหลายปานใดครับ
เปิดราคาอยู่สี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นสามพันครับ
ครับ
นี่ครับพี่น้องสี่หมื่นสามพันก็ถือว่า ต่อได้อีก <laughs> ต่อได้อีกแถมยัง ส่งให้ฟรีอีกร้อยยี่สิบโลพี่น้องโอ้ โคมนั่นนะครับสิได้ ผู้ใดได้ไปคือสิคักเนาะ ลูกงามตึงขึ้นจังน้อยเนี่ยโอ้คัก ต่อมาครับบัดนี้มาเบอร์ที่
เบอร์ที่แปดครับ
แปด เบอร์ที่แปดนี่แม่ลูกลูก ลูกแม่ให้กันเนาะ
ลูกแม่คือกันครับ
แม่ลูกลูกแม่เอาอันนี้ก็ตกน้ำเลี้ยงให้กันเด้อครับแม่เพิ่น
งัวคอกเดียวกันครับ โคมนั่น
โอ้คอกเดียวกันกับเบอร์ที่หก
แม่นครับ
อันคอกเพิ่นมีอยู่สิบกว่าโคมติ
ยี่สิบครับ
ปื๊ด เลี้ยงไว้ตอนนั้นอ้วนก็บ่ขายเนาะทำอันมูอยู่หน้าตัวนี้แม่ ตอนอ้วนเขาให้ราคาบ่ขายเด้ เดี๋ยวนี้รุ่นเดียวกันครับนี่ประเภทหลังรูปบาดมือ
ครับ
นี่ครับโอ้ลูกขางามนี่ครับนี่ตัวนี้ลูกพ่อใดครับนี่
อ่าก็มีใบอยู่
แต่ว่ามีใบ
มีใบมีหลอดมีใบมีหลอดอยู่แต่ว่าจำบ่ได้
อืม
ครับ
โครงสร้างแม่ใหญ่เลยครับเด้อคันแม่น ผู้เลี้ยงงัวดีๆนี่เนาะ ใหญ่อาดลาด ถือว่าหัวโล้นได้นี่เนาะเขาจังซี่เนาะ
โล้นข้างหนึ่งก็ถือว่าหัวโล้นโลดคันบ้านเราก็ว่าบี้
เป็นงัวเขาโล้นข้างนึงครับข้างนึงจะมีเขาน้อยๆนึงนี่
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเด้อครับเด้อเนี่ย <laughs> โพนดีครับแม่นี่โพนดีนมดีเด้อเนาะ
ครับ
โพนดีนมดีพุ่นนะครับโอ้นมนี่น้อยเรียวๆลูกตัวใดเพิ่นครับตัวนี้
อ่าเป็นลูกตัวสองครับ
ลูกตัวสองโอ้ลูกแดงคักแดงเนี่ยได้พี่น้องเลยเบิ่ง
แม่นครับ
ถ้ามันถึกแดดนี่ คือสิแสบตา เป็นลูกตัวที่สองใบเบอร์หลอดมีด้วยครับแม่เนี่ย
มีครบครับ
จักเดือนเหรอครับเนี่ย
อ่าลูกมันสิเข้าสี่เดือนครับ
สิเข้าสี่เดือน
แม่นครับ
เอาครับสามโคมมานี่แม่จอย แต่ว่าลูกงามสุโต หางวกอะหาแม่ที่โค้งสร้างดีๆสิเลยครับ ให้ลูกเก่งๆสิล่ะ จอยนี่ก็ถือว่าเฮาเฮาเลี้ยงได้เนาะ
เลี้ยงได้ครับ
เลี้ยงจอยเฮากินเอาหญ้ากินก็อ้วน
คันคันเลี้ยงดี
มันบ่ได้เป็นโรคแต่อย่างใด
มีอ้วน แม่นครับ
โคมนี่เปิดไปร้านได้ครับเนี่ย
เปิดไว้อยู่สี่หมื่นเก้าคือกันครับ
สี่หมื่นเก้าพัน
ครับ
นี่ครับ สี่หมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องเด้อนี่คันมักทักมาอยากขอข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์วิดีโอมาเบอร์เพิ่นขึ้นไปเลยครับทั้งเบอร์ไลน์ทั้งเบอร์โทรเพิ่น บัดนี้ตัวตัวสุดท้ายไหมครับ
ตัวสุดท้ายท้ายสุดครับ
สุดท้ายจะสุดเป็นงัว
ของถือ
อ๋อ
ว่าแม่สาวครับ
เนี่ยสาวหนังหนาๆตัวเนี่ย
แม่นครับ
แม่สาวหนังหนาออกแดงเรื่อยๆน้อยๆเนาะ
ครับ
แดงบ่คักสมูปานใด แดงพอดี น้ำลางครับโอ้ยอนโอนต้นโอ้ขาใหญ่แท้ตัวนี้แม่ งัวขาใหญ่เนาะ
เป็นงัวเปิ้นขาใหญ่เฟรมใหญ่โบกใหญ่เดะ
อืม ดูกใหญ่ขาใหญ่
แม่นครับ
หูนี่เพียงปากที่กระทบมาอยู่ได้นี่เนาะ
ครับ
ที่กระทบมาอยู่ครับเพราะโครงสร้างใหญ่สิ เขาท้าด้วยครับเด้อพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะอืม
สูงได้ร้อยสี่สิบอยู่
ความสูงอยู่ร้อยสี่สิบ
แม่นครับ
อืม นี่กงเหี่ยวพอดีราคาเด้ครับเปิดไลฟ์เลย
สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าพัน
ครับ
นะครับตัวสุดท้าย ท้ายสุดงัวสาวน้อยอายุจักเดือนนะครับ
อายุสิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนกับปีสองเดือนครับสองหมื่นเก้าพันโอ้ถือว่าราคางาม
ครับ ครับ
ต่อได้อีกส่งให้พร้อมนี่เนาะ
ครับ
ราคาดีราคางามก็ย้อนพอต่อได้พอบริจำกัดราคาเนาะ พี่น้องว่ามาเงินซ้ำใดครับพ่อปล่อยปล่อย พ่อขายได้ขายครับ ขาดทุนเล็กๆน้อยๆกับปล่อยคือกัน
แม่นครับ
ดีกว่าบ่ครั้งไว้ดนเพิ่นว่าซั่นเนาะ
ครับ
เอาครับมื้อนี้พามาเบิ่งมานี่ก็ ตั้งแต่ตัวแรกครับฮอดตัวสุดท้ายนี่ครับพี่น้องมักตัวใดโคมใด ก็โทรมาหาหมอลำสงัดเด้อครับเด้อสุดท้ายสุดๆหมอลำครับมีหยัง บอกนะพี่น้องอีกบ่
ครับอ่าสำหรับพี่น้องเบิ่งแล้วก็ รายละเอียดมันอาจสิบ่ครบเนาะเวลานำเสนอนี่พี่น้องก็โทรมาถามได้หรือว่า อ่า เฮาสิวิดีโอคอลทาง อ่าทาง ไลน์ หรือทางเพจนี่ก็ได้ครับเบอร์ก็ขึ้นอยู่เทิงอ่าหน้าจอครับ
ครับ
หรือพี่น้องสิมาเบิ่งตัวจริงได้นะครับอยู่บ้านกกอกบัวมาศตำบลบัวมาศอำเภอบรบือจังหวัดสารคามนะครับพี่น้อง งัวทุกตัวต่อรองได้เปิดไว้คือเปิดให้พี่น้องได้ต่อ ต่อได้หน่อยได้หลายอยู่กับการการคุยกัน ส่งการส่งระบบการส่งก็อยู่กับการคุยกันอีกเทื่อนึง
อืม
อาจสิส่งฟรีหนึ่งร้อยยี่สิบโล อาจสิ อ่าแบบเหมาจ่ายโดยที่ว่าพี่น้องบ่ต้องเสียค่ารถก็ได้มันอยู่กับการเจรจาคุยกันข้อตกลงร่วมกันเนาะ
ครับ
ครับ
ครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปครับผมอนันต์ทั่วหมอลำสงัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ